ครูอ่าวันนี้นะคะครูขอเฉลยการบ้านที่นักเรียนได้ทำไปแล้วที่ครูมอบหมายให้แล้วนะครับเอ่อทีนี้นักเรียนดูตรงนี้การบ้านที่ครูให้สั่งไปแล้วให้หนูส่งนะคะมันมีอยู่สิบข้ออาจจะยากกว่าแบบฝึกหัดที่ให้ไปเนาะ ช่วยกันนะลูกช่วยกันแล้วเอาแบบเอา แบบฝึกหัดที่เราส่งอ่ะหนูมาเฉลยได้เลยนะครับเอ่อหญิงคนหนึ่งมีเสื้อกับกางเกงสวมไปเที่ยวดูดีๆเรียงตามลำดับเพราะฉะนั้นมีเสื้อ สี่ตัวกางเกง สาม มีวิธีการแต่งทั้งเสื้อและกางเกงเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสี่คูณอะไรสี่ สามเป็นสิบสองชุด โอเคนะคะหลักการคูณนะ ได้นะเลือกเสื้อแล้วก็เลือกกางเกงนะคะต่อไปข้อที่สองข้อที่สองระหว่างข้ามทาง อ่าข้ามเรือเนาะเรือยนต์ข้ามฟากแล่นอยู่สี่ลำ ต้องหา จำนวนวิธีผู้โดยสารคนหนึ่งจะข้ามฟาก ไปกลับ ไม่ซ้ำลำด้วยได้กี่วิธีเพราะฉะนั้นนักเรียนถ้าเธอจะตั้งเธอก็ต้องตั้งไปกับกลับ ห้ามซ้ำนะแปลว่าไปเธอเลือกได้สี่กลับเลือกได้สามเนาะจับคูณกันตอบ สิบสองวิธีนะลูก นะคะอ่าต่อไปข้อที่สามข้อที่สาม ข้อที่สามเขาบอกว่าให้เธอเลือกเข้าออกประตู เข้าและออกประตูอ่านดีๆคนหนึ่งจะเดินเข้าไปหยิบ เอากระเป๋าแล้วเดินออกนอกห้องได้ทั้งหมดกี่วิธีถ้าเธอมองอย่างเงี้ยเขาไม่ได้บังคับอะไรเลยเพราะฉะนั้นเข้าหรือออกประตูเดิมได้ไหมน่าจะได้ถูกถูกไหมเขาไม่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นข้อนี้เข้าได้สาม ออกนักเรียนก็เลือกได้อีกสามเพราะฉะนั้นเลือกได้ทั้งหมด เก้าวิธี นะคะนักเรียนถ้าถ้ามันแย้งกับคำตอบของหนูหรือว่ามีข้อสงสัยนักเรียนถามเลยนะครับถามเลยนะ ต่อไปจำนวนเต็ม เขาบอกให้นักเรียนสร้างจำนวนเต็มซึ่งมีเลขสี่หลัก มีทั้งหมดกี่จำนวนเฮ้ยแบบฝึกหัดมีนะ นะคะหลักอะไรบ้าง อ่ะ เลขสี่หลักก็เป็นหลักพันเนาะหลักพันหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย นะคะเลขเลขโดดมีเก้าตัวไอ้สิบตัวศูนย์ถึงเก้าเพราะฉะนั้นหลักหน่วยเลือกได้สิบตัวหลักสิบเลือกได้สิบเหมือนกันเพราะว่าเขาสร้างซ้ำหรือไม่ซ้ำเขาไม่สนนะคะหลักร้อยก็เลือกได้สิบหลักพันเลือกได้แค่เก้าเป็นศูนย์ไม่ได้นะครับเป็นศูนย์ไม่ได้นะลูกเพราะฉะนั้นจะสร้างได้ทั้งหมด เก้าพัน จำนวน นะคะ ต่อไปข้อที่ห้าข้อสอบประเภทหนึ่งให้เลือกตอบนักเรียนดูคำตอบเขาให้เลือกจริงหรือเท็จเท่านั้นจริงหรือเท็จ นะคะมีข้อสอบอยู่แปดข้อเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องเลือกว่าข้อที่หนึ่งนักเรียนเลือกได้กี่วิธีเลือกได้สองแบบเนาะแปลว่าข้อที่หนึ่งถ้าเลือกนะสองข้อที่สองก็เลือกได้สองข้อที่สามก็ได้สอง ข้อที่สี่ สองวิธีข้อที่ห้าก็สอง นะครับทำไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆจนข้อที่แปดก็เลือกได้แค่สองวิธี นะครับเพราะฉะนั้นแบบทั้งหมดนักเรียนจับมาทำไมกัน คูณกันนะคูณกันนะครับดังนั้นข้อนี้ตอบสองยกกำลังแปดวิธี นะคะห้าข้อผ่านไปน่าจะถูกหมด นะครับต่อไปข้อที่หกลูกจะมีวิธีการทำข้อสอบที่แตกต่างกัน ต้องทำข้อสอบสี่ตัวเลือกจำนวนห้าข้อนะคะเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งนักเรียนเลือกได้สี่ตัวเลือกข้อที่สอง สี่ตัวเลือกข้อที่สาม สี่ตัวเลือกข้อที่สี่ก็สี่ตัวเลือกสุดท้ายข้อที่ห้าก็สี่ตัวเลือกนะลูกเพราะฉะนั้นวิธีการนักเรียนคะงานมันเป็นงานเดียวกันทั้งหมดจับคูณกันนะลูกดังนั้นได้เป็นสี่ยกกำลังห้าวิธี นะคะอ้าวต่อไปต่อไปข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดนะคะ โยนลูกเต๋าสามลูกพร้อมกันจะออกแต้มได้ทั้งหมดกี่วิธีพร้อมกันดังนั้นลูกที่หนึ่ง ลูกที่หนึ่งมันสามารถหงายหน้าได้ทั้งหมดกี่หน้า หกไหม หกเนาะ ลูกที่หนึ่งนะหกลูกที่สองก็หกลูกที่สาม หก นะครับ เพราะฉะนั้นจะเกิดหน้าได้ทั้งหมดหกยกกำลังสามวิธี นะคะนักเรียนจับคูณกันหาคำตอบเองนะอันนี้ครูติดติดติดเลขยกกำลังเอาไว้นะคะต่อไปข้อที่แปดนะคะนกสามตัวจะมีวิธีการเกาะกิ่งไม้นกตัวที่หนึ่ง เลือกได้ห้ากิ่ง นกตัวที่สองได้ห้า นกตัวที่สามก็ได้ห้าเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ได้ห้ายกกำลังสามวิธี นะเก้าข้อนี้ไม่น่าจะยากนะคะข้อที่เก้าอาจจะเป็นโจทย์ที่ยังไม่มีอยู่ในแบบฝึกหัดก็ได้แต่ลองดูจะจัดนักเรียนหกคนเรียงเป็นเนี่ยเนี่ยเรียงเป็นหน้ากระดานเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นลูกดูนะหกคนเนี่ย มันจะมีหัวแถวกับท้ายแถวถูกไหมนี่นี่ครูเขียนตำแหน่งให้เห็นนะตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหกเป็นท้ายแถวหัวแถวอยู่นี้ ดังนั้นหัวแถวมีหกคนมีโอกาสอยู่ในตำแหน่งที่ไอ้หัวแถวได้หกคนถูกไหม แต่ว่าคนถัดไปคนถัดไปจะหกคนได้ไหม ไม่ได้ มันจะเหลือแค่
ครับ
ห้า ครับผม ใครเรียกครูครับ คนที่สามคนที่หลังคนที่สามก็จะเหลือสี่ คนที่สี่ก็จะเหลือแค่สามคนที่มีโอกาสลงได้คนที่คนที่ห้าก็จะเหลือแค่สอง คนสุดท้ายคนสุดท้ายนะครับก็จะเหลือคนเดียวถูกไหมดังนั้นการเรียงการเรียงเป็นหน้ากระดานนะคะทั้งหกคนจะเรียงกันได้ทั้งหมด หกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งได้ทั้งหมดกี่วิธี นะคะ ได้ได้เท่าไหร่คือหนึ่งพันเท่าไหร่วะ มันก็คือหกแฟกอะ หกแฟกวิธี หกแฟกก็คือหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งถูกไหมคะ ได้เนาะอ่ะต่อไปลูกหนู
ไปลูก
หกแฟกอะหนูหาคำตอบได้ได้อยู่แล้วแหละนะคะอ่ะต่อไปต่อไปข้อที่สิบข้อที่สิบเป็นเรื่องที่ยากขึ้นมานิดนึง นะคะเรื่องที่ยากเขาบอกว่าให้หนูยืนสลับหญิงชายนักเรียนดูนะมีชายกับหญิง เพราะฉะนั้นการยืนถ้าสมมุติว่ามีผู้ชายยืนก่อนอ่ะผู้ชายอยู่หัวแถวเอาข้อที่หนึ่งนะข้อที่หนึ่ง นะคะอ่ะชายหญิง ชายหญิงชายหญิงชายหญิงนี่คือการยืนสลับที่ของแบบที่หนึ่งถูกไหม การยืนสลับที่ของแบบที่หนึ่งนะคะเอ่อแปลว่าตำแหน่งแรกหัวแถวนี้หัวแถวเนี้ย ถ้าเป็นชายมีอยู่สี่คนตำแหน่งแรกของผู้ชายนี้มีโอกาสยืนได้ กี่คนมีโอกาสยืนได้สี่คนหรือสี่วิธีใช่ไหมที่จะเลือกถูกไหมคะผู้ชายตรงนี้คือสี่ อ่ะผู้ชายคนถัดไปเหลือสามไหม สามผู้ชายถัดไป สองผู้ชายคนสุดท้ายคือหนึ่ง ถูกไหมคะต่อไปผู้หญิงเหมือนกันคิดเหมือนกันเลยลูกผผู้หญิงนะคะมีอยู่สี่คนยืนในตำแหน่งแรก หัวแถวได้สี่ถัดไปก็เป็นสาม สองและหนึ่งนักเรียนจับคูณกันนะเฮ้ยคูณกันนะ คูณกันนะคะเพราะมันเป็น งานเดียวกันทั้งหมดดังนั้นถ้าเธอสังเกตมันก็จะเป็นสี่ สาม สอง หนึ่งถ้าเธอสังเกตดีๆนะสี่ สาม สอง หนึ่งของผู้ชายคือสี่แฟก ครูพูดโยงไปเกี่ยวกับ factorial เลยนะต่อไปถ้าผู้หญิงถ้าเธอสังเกตผู้หญิงสี่ สาม สอง หนึ่งมันก็คือการยืนของผู้หญิงคือสี่ factorial ถูกไหมคะแต่เขาบอกว่านักเรียนถ้าสังเกตเนี่ยแผนภาพเนี่ยก็คือผู้ชายอยู่หน้าสุดแต่แท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ผู้ชายอยู่หน้าสุดอย่างเดียวมันอาจจะมีผู้หญิงอยู่หน้าสุดก็ได้ ถ้านักเรียนดูนะผู้หญิงอยู่หน้าสุดจะยืนได้อย่างไรมันก็ยืนได้อย่างนี้หญิงชาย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 ถูกไหมครับ ถูกไหมดังนั้นถ้าเธอลองวาดภาพนี้แล้วเธอลองเขียนดูนะคะ แผนภาพที่ผู้หญิงยืนอยู่หน้าอยู่หน้าสุดได้ทั้งหมดเท่าไหร่ยืนอยู่หน้าก็จะเป็นสี่ สาม สอง หนึ่ง ถูกไหมคะลองคิดนะถ้าผู้ชายก็เป็นสี่ สาม สอง หนึ่งเหมือนกันนักเรียนจับคูณกันครูถามว่าจำนวนวิธีมันเท่ากับผู้ชายยืนข้างหน้าข้างบนไหมเหมือนกันไหม เหมือนกันนะสี่แฟกคูณสี่แฟก ถูกไหมคะดังนั้นเธอได้แบบที่หนึ่ง กับแบบที่สองนักเรียนจับวิธีเอามาบวกกันนั่นคือคำตอบ นะคะเธอหาคำตอบไอเนี้ย สี่แฟกก็คือยี่สิบสี่ สี่แฟกยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่เป็นเท่าไหร่ คิดดิ ตอบให้ดึงยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หลับไปแล้วมากกัน อันนี้ได้ห้าร้อยเจ็ดสิบหก อันนี้ก็ได้ห้าร้อยเจ็ดสิบหกเนาะหนูจับบวกกันลูกนั่นคือคำตอบของแบบที่หนึ่ง อ่าคำนวณ วิธี ทั้งหมด เป็นเท่าไหร่ครับ
พันหนึ่งร้อยห้าสิบสองครับ
หนึ่งพันเท่าไหร่นะ หนึ่งพัน
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองครับ
พันหนึ่งร้อยโทษที พันหนึ่งร้อยห้าสิบสองโอเคไหมถูกนะ อืมนี่คือการยืน หญิงและชายสลับกันนะคะ อ่ะต่อไปต่อไปไม่ให้เสียเวลาเด้อเฮ้ยข้อที่สองแกดูข้อที่สองการยืนสลับแบบชายสองหญิงสอง ชายสองหญิงสองอ่ะถ้าเขียนแผนภาพครูให้ผู้ชายขึ้นก่อนนะ ผู้ชายยืนหน้าหน้าแถวก่อน อ่ะผู้ชายมันก็จะยืนอย่างนี้ชายชายหญิงหญิง แล้วก็ชายชายหญิงหญิงถูกไหมคะหรืออีกแบบหนึ่งอาจจะยืนแบบนี้ก็ได้ก็คือหญิงนำหน้าหญิงหญิงชายชายหญิงหญิงแล้วก็ชายชายถูกไหม ทีนี้พวกแกสังเกตการยืนการยืนแบบนี้พวกเธอก็ลองดูนะในตำแหน่งแรกคนแรกเนี่ยหัวแถวสุดผู้ชายมีสี่คนก็มีวิธีการยืนได้สี่แบบถูกไหมคะผู้ชายในหนึ่งในสี่เลือกมา ฉะนั้นในตำแหน่งถัดไปก็จะเหลือสามไหมสาม สองและหนึ่งนี่คือผู้ชายเพราะฉะนั้นถ้าแกคิดผู้ชายก็คือสี่ factorial สี่ สาม สอง หนึ่ง ในทำนองเดียวกันผู้หญิงผู้หญิงเหมือนกันในตำแหน่งผู้หญิงตรงนี้ก็เป็นสี่ สาม สอง หนึ่ง นะคะจับคูณกันทั้งหมดนะลูกจับคูณกันทั้งหมด มันก็จะมีค่าเท่ากันกับ ฝั่งตรงข้ามก็คือห้าร้อยเจ็ดสิบหกวิธี เพราะฉะนั้นยืนสลับหนึ่งคนกับสองคนสลับกันมีค่าเท่ากัน ดังนั้นข้างล่างก็คิดเหมือนกันลูกผู้หญิงสี่ สาม สอง หนึ่งในทำนองในการใช้นี่ก็เป็นสี่ สาม สอง หนึ่งนักเรียนจับคูณกันคูณกันนะคะ คูณกันก็มีค่าเท่ากัน สี่ แฟกคูณกับ สี่ แฟกเท่ากับห้าร้อยเจ็ดสิบหกแล้วเธอเอากรณีทั้งสองเนี้ยแบบที่ผู้ชายนำหน้ากับผู้หญิงนำหน้ารวมกันได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง วิธี เพราะฉะนั้นการยืนสลับแบบหนึ่ง กับสองเท่ากันแต่ครูถามเด้อพวกแกตั้งใจฟังนะถ้ายืนสลับชายสามหญิงสามครูถามว่าในเหตุการณ์นี้จะยืนสลับได้ไหม ชายสามหญิงสาม ชายสามหญิงสามจะสลับกันได้ไหมลองดูนะ
ไม่ได้ค่ะ
อ่าดีมากไม่ได้นะคะเพราะว่ามันไม่พอถูกไหมมันจะเกิดเหตุการณ์สุดท้ายอย่างเดียวนะคะก็คือ หญิงสี่คนยืนติดกันเขาบอกว่าหญิงทั้งสี่ยืนติดกันก็แปลว่าหญิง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  แล้วก็ชายก็จะไปอยู่ด้านหลังหรืออาจจะเป็นชายอยู่หน้า แล้วก็หญิงอยู่หลังก็ได้ ถูกไหมครูถามว่าจำนวนวิธีเท่ากันกับ ทั้งหมดนี้ไหมทั้งสองข้อไหมถามก่อน เธอว่าเท่ากันไหม
ห้า
ลองซิลองซิ หรือว่าเท่าหรือไม่เท่า เนี่ยถ้าแผนภาพเนี้ยเขาบอกว่าทั้งสี่คนยืนติดกันใช่ไหมติดกันเสมอแปลว่าหญิงก็ยืนติดกันถ้าให้หญิงยืนข้างหน้าสุดคนแรกก็คือสี่ ถูกป่ะคนถัดไปก็เหลือสาม สอง หนึ่งเหมือนกันไหมคูณกันอันนี้ก็เหมือนกันชายก็เป็นสี่ สาม สอง หนึ่งนักเรียนจับคูณกันทั้งหมดเนี่ย คูณกันคูณกันเพราะฉะนั้นตอบห้าร้อยเจ็ดสิบหกไหมคะ ห้าร้อยเจ็ดสิบหกในทำนองเดียวกันถ้าเราให้ผู้ชายมายืนข้างหน้าแถวแต่ผู้หญิงก็ยืนติดกันแผนภาพนี้คือผู้หญิงก็ยืนติดกันใช่หรือไม่ถูกไหมคะมันก็เป็นแผนภาพ และมีจำนวนวิธีคิดเหมือนกัน เนี่ยจับคูณกันสิลูก นะคะจับคูณกันนั่นคือคำตอบก็ได้เป็นห้าร้อยเจ็ดสิบหกเหมือนกัน จำนวนวิธีเอาแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองก็คือเอามารวมกันได้ หนึ่งพัน ห้าสิบสอง วิธี ดังนั้นยืนทั้งสามแบบจำนวนวิธี จำนวนวิธีเท่ากันเธอจำไว้นะแต่แบบรูปถ้าเราเอามาเขียนต่างกัน นะคะต่างกัน อ่ะข้อสุดท้ายมันอาจจะผิดก็ไม่เป็นไรนะลูกเอออีกสามข้ออีกสามข้ออ่ะ สามข้อนะคะเดี๋ยวจะได้เบรกแป๊บหนึ่งอ่ะข้อสิบเอ็ดในการเลือกประธานรองประธานและเหรัญเหรัญญิกโดยมีผู้สมัครสิบคนโดยแต่ละคนต้องทำหน้าที่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นครูว่าข้อนี้เธอน่าจะถูกนะคะอ่ะมีประธาน มีรองแล้วก็เหรัญญิก นะคะประธานถ้าเธอเลือกก่อนเธอต้องเอาสิบคนเนี่ยมาเลือกก่อนนะให้มันเป็นประธานเพราะฉะนั้นประธานมีโอกาสเลือกได้สิบรองจะเหลือแค่เก้าเหรัญญิกเหลือแปดเพราะฉะนั้นตอบเท่าไหร่คะ แปด เก้า เจ็ดสิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบวิธี นะคะอ่ะต่อไป เอ่อนำอักษรจากคำว่า special มาจัดเป็นคำใหม่โดยไม่คำนึงถึงความหมายหมายถึงว่าหนูมีหมายถึงเอ่อเธอเคยเล่นอะไรอะไรนะ ภาษาอังกฤษ crossword น่ะมันจะเป็นเบี้ยนะลูกมีแค่ภาษาอังกฤษตามนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมีอักษรมีทั้งหมดเจ็ดตัว เพราะฉะนั้นถ้าเธอเอามาเรียงนะคะเจ็ดตัวเราต้องใช้มาเรียงทั้งหมด ตำแหน่ง ถูกไหมการสร้างคำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดในอักษรตัวแรกมีเบี้ยอยู่เจ็ดตัวแปลว่าอักษรตัวแรกก็ หยิบได้เจ็ดแบบหรือเจ็ดอักษรตัวถัดไปก็จะเหลือหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งงงไหมคะ ไม่งงเนาะครูเดาว่าเธอน่าจะไม่งงเพราะฉะนั้นถ้าเธอดูเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่เรียงกันและจากมากลดลงน้อยสุดถึงหนึ่งก็คือเจ็ดอะไรคะเจ็ด factorial นะคะมัน พอได้ไหมแต่ตอนสอบอ่ะไอตอนที่เธอทำแบบฝึกหัดเจ็ด fact หมายถึงว่าเธอไม่ต้องตอบเจ็ด fact ครูก็ให้ถูกเพราะเธอเอาเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งคูณกัน นะคะอ่ะตัวต่อไปลูกตัวต่อไป ข้อสุดท้ายนะคะเอ่อถ้าเธอดูอักษรที่เขาให้มาเนี่ยลูก นักเรียนดูอักษรที่เขาให้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบตัวอักษร ในสิบตัวอักษรนี้นักเรียนคะมันจะแยกเขาบอกว่าให้นักเรียนสร้างคำที่ประกอบด้วยอักษรห้าตัว และไม่ซ้ำกัน นะคะ เธอดูก่อนว่าอักษรมีซ้ำกันไหมเนี่ย ไม่มีนะสิบตัวเนี้ยถ้าครูดูอะถ้ามองไม่ผิดนะไม่ซ้ำกันเลย แปลว่าในสิบตัวเนี้ยนักเรียนจะแยกเป็นสระกับพยัญชนะใช่ไหม สระกับพยัญชนะ นี้สระมีอะไรบ้างมี O มี A มี I หมดยังวะ O A I หมดแล้วนะคะแปลว่าสระของหนูมีแค่สามตัว พยัญชนะจะเหลือเจ็ดตัวนะคะทีนี้หนูมาดูนะลูกในการสร้างห้าตัวเนี่ยเขาบอกว่า ขึ้นต้นด้วยอะไร อันแรกตัวขึ้นต้นในห้าตัวเนี่ยห้าหลักอ่ะ อักษรห้าตัวนี้ตัวแรกจะต้องเป็นสระ และลงท้ายด้วยพยัญชนะ นะคะเพราะฉะนั้นก็บอกว่าสร้างคำโดยไม่ได้คำนึงถึงความหมายพวกเธอไม่ต้องไปสนใจเลยเธอเลือกอย่างนี้เธอแยกอักษรที่เป็นสระสระมีสามใช่ไหม เธอลงในสระตัวแรกที่ที่เขากำหนดมาก่อนสระมีโอกาสเลือกได้สามตัว ถูกปะเลือกได้สามตัวแต่พอเลือกไปแล้วมันจะเหลือแค่สองถูกไหมสมมุติว่าเลือก O มันจะเหลือสองตัวนี้ เก็บเอาไว้ต่อไปพยัญชนะเหมือนกันลงท้ายด้วยพยัญชนะหนู คิดกรณีที่เลือกพยัญชนะก่อนพยัญชนะมีเจ็ดเลือกออกมาหนึ่งตัว ถูกไหมในนี้มีโอกาสได้เจ็ดตัว ถ้าเลือกออกมาหนึ่งมันจะเหลือเพียงแค่ ใช่ปะเลือกแล้วนะเสร็จแล้วในสามตัวที่เหลือเนี่ยลูกตรงกลางตรงกลางตัวเนี้ยอาจจะเป็นสระหรือพยัญชนะก็ได้ เขาไม่ได้สนใจแปลว่านักเรียนก็เอาไอสระที่เหลือกับอักษรไอพยัญชนะที่เหลือมารวมกันรวมกันได้กี่ตัวเก้าใช่ปะเธอก็มาเลือกในนี้
เก้าครับ
เออมันก็จะเป็นเก้าแปดเจ็ดงงไหมเก้าแปดเจ็ดมาจากไหน ไม่งงนะเก้าแปดเจ็ดมันก็เกิดจากสระกับพยัญชนะที่เหลือแล้วเอามาเลือกลงไปในนี้
อาจารย์คะ
อะไรคะว่ามาว่ามา
อาจารย์แต่ว่ามันต้องเป็นไม่ใช่แปดหรอคะแปดหกแปดเจ็ดหกหรอคะเพราะว่ามันไปเป็นสระกับพยัญชนะข้างหลังแล้วอะ
เออเออเออเฮ้ย เดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ครูเขียนผิดตรงนี้ต้องแปดถูกแล้วถูกแล้วแปดเพราะว่าครูเขียนผิดเองนี่แหละ สระสามจะเหลือสอง อ่ะถูกแล้วถูกแล้วลูกถูกแล้ว
หนูไม่เห็นเข้าใจเลย
อ่ะครูขอแก้ไขนะคะ ใช่ถูกต้องสระเลือกไปหนึ่งเหลือสองสองบวกหกเป็นแปดแปดตัวนี้มันก็จะเลือกตรงนี้แปดเจ็ดแล้วก็หกนะคะคูณการตอบกี่วิธี ของหนูตอบกี่วิธี ดูแบบฝึกหัดสิ หนูตอบกี่วิธี
หนูตอบผิดค่ะ
ตอบผิด <laughs> ไม่เป็นไรอ้าวยี่สิบสี่แปดสามยี่สิบสี่คูณ แปดไอเจ็ด หกสี่สิบสองคูณเจ็ด เจ็ดพันห้าสิบหก เจ็ดพันห้าสิบหกวิธีหรือเจ็ดพันห้าสิบหก คำ นะคะ นี่คือแบบฝึกหัดที่ให้ไปผิดไม่เป็นไรลูกเราเรียนรู้นะคะเดี๋ยวนักเรียนจะต้องเรียนโจทย์อันเนี้ยในเรื่องถัดไปแน่นอนเดี๋ยวเรียนแฟกเสร็จแล้วนักเรียนต้องเรียนเรื่องนี้ นะคะ อ่ะแบบฝึกหัด สองใบสองแผ่นนี้เห็นส่งแล้วดีมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเฉลยต่อในแบบฝึกหัดหน้า ไอเกี่ยวกับ factorial นะลูกนะ